คำเตือน เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ใหญ่มาให้คำแนะนำนะคะ
Clitoris คืออะไรนะ แตดใช่ไหม เอ้า มันก็แตดดิ
โอ้ยออกวนผีเลย
เขา ในหนังสือเขาก็มีรูปไปเบิ่งกันเลยเออบ้านเขาก็เอิ้นแตดนะ
จบ
งวดหน้าค่อยเจอกันใหม่
สำนี
อาทิตย์หน้านะ
ยังมาขึ้นน้ำคลิปอีกอยู่
บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย